เออ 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 เออต้องอย่างนี้ มาเต้าอย่างนี้ มาเต้าอย่างนี้ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมคาร์บอยสาวกันนะครับผมเนื่องจากเกมนี้เราก็ไม่ค่อยเล่นมานานละนะครับผมเล่นเกมเล่นเกมอื่นมาเยอะละนะเออเล่นเกมนี้มั้งเล่นเกมนี้มั่งครับผม <laughs> ดีแล้วของกูเนี่ย เออดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผม <laughs> ตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมมีคาร์บอยแล้วผมมีปืนแล้วมีหมวกแล้วผมตามมาด้วยไวน์เอ้ยตามมาด้วย เหล้านะครับผมไม่ใช่ไวน์ดิเออ วิสกี้ป่าวะวอสก้าวะ แล้วผมไว้ไว้เป็นประมาณนี้นะผมอืมใส่รักสีทองกรอบทองนะ โอเค scatter สามตัว feature มีซื้อนะผมทุกคนน่าจะรู้เกมนี้อยู่แล้วนะว่าเล่นยังไง step เป็นยังไงนะผมเริ่มเป็นหนึ่งบาทมาทุนที่สิบบาทเออ แล้วบอกไว้เลยในค่าย พี จี ในกี่บาทก็เล่นได้นะผม บอกเลย บอกเลยแล้วคูณสองเข้าไปดิแล้วตบคูณสี่เข้าไปนี่ไงแล้วตบคูณแปดป่ะแล้วคูณแปดตบมาแล้วคูณสิบหกไปแล้วคูณสิบหกไปแล้วคูณสามสองป่ะแล้วคูณสามสองไปแล้วขึ้นหกสิบสี่ป่ะแล้วหกสิบสี่มาแล้วร้อยยี่สิบแปดมาไหม มันจัด มันจัดจริงขยับต่อครับผมบอกแล้ว step ผมได้คือต้องขยับครับ ตัว เอ มา คูณสองไป คูณสี่เป้าอืม บึ้มบ้าซัมเบ้กันหน่อยดิ บึ้มบ้าซัมเบ้กันหน่อย นี่อ่ะคูณสี่แล้วคูณแปดมาดิจังหวะนี้เก้าสิบโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วคูณสิบหกและขวดเหล้านะขวดเหล้าหล่นลงมาเปล่าขวดเหล้าลงมาแล้วสามสองโอเคพันเก้าแล้วมีวายตกมาได้สักหกสิบสี่โอ้แปดพันแล้วตัวเอไม่ออกได้ไงวะโอ้แค่ตัวเอออกนะ ร้อยยี่สิบแปดรู้เรื่องบอกเลยถ้าตัว เอ ออกร้อยยี่สิบแปดรู้เรื่อง นะครับผม เนี่ยแถวเนี้ย เอ ออกปุ๊บร้อยยี่สิบแปดแล้วแถมมีวายตบท้ายด้วย รู้เรื่องบอกเลยผมบอกเลยมีรู้เรื่อง นะครับผมโอ้โหแล้วคูณเยอะกันไม่ยั้งเลย คูณกันแบบไม่ยั้งเลยแล้วเนี่ยแล้วคูณสี่เข้าไปแล้วหกร้อยแล้ววายหล่นลงมาอย่างนี้แล้วคูณแปดนิ่มนิ่มไปดีหมื่นหนึ่งเออเออ เออ เออหมื่นหนึ่ง แม่งไม่ธรรมดาแล้วอ่ะขอซื้อ feature เลยแล้วกันอ่ะหมื่นห้าอ่ะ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 ขอให้คุ้มกันนะ ขอให้คุ้มแล้วกันขอให้คุ้มแล้วกัน ไม่ความจริงกลัวกลัวไม่กลัวกลัวไม่คุ้มมาดิ กลัวไม่จ่ายน้อยดิ นั่นไงสองดอก นั่นไง ไม่เข้า เออเข้าโอเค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  จับไม่ออกเลยวะ เออ มาใครเนี่ย รู้สึกว่าแตกนอกเราจะมันกว่าเยอะเลย เออ เนี่ยดูดิไหลแบบไหลน้อยมาก เจ็ดหก เออ เออไหลไป เนี่ยไม่ค่อยไหลเลยอะ แตกในไม่ค่อย work ว่ะทุกคน เออไว้ไว้ เนี่ยดูดิ มันมาแค่เนี้ยแล้วมันจะมา เออ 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 เออเออเออต้องอย่างนี้ มาเต้าอย่างนี้มาเต้าอย่างนี้ วู้ฮู้ แม่งกว่าจะออก แม่งกว่าจะออก พอเลยครับผมบอกเลยมีพอเลยฮะโอ้โห แม่งนึกว่าแต่แรกรู้จะไม่ได้แล้วครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม